สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับครับคลิปนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนซีลล้อแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับน้องๆที่ไม่เคยเห็น ว่าการเปลี่ยนซีลล้อมันจะเป็นสภาพไหนนะครับผมก็อาจจะเละๆหน่อย <laughs> นะครับ นะครับผมก็พอดีเดี๋ยวเปลี่ยนซีลล้อเสร็จเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเลยนะครับผมก็อาจจะยาวๆสักนิดนึงคลิปนี้นะครับผม ก็จะได้มีความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆที่ไม่เคยเห็น หน้างานนะครับว่ามันจะเป็นสภาพไหนเนาะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนะครับผมไป และนี่ก็คือสภาพ เอ่อซีลรั่วนะครับนี่จระบีมันจะเลอะนะครับเต็มหมดเลยนะครับเนี่ยสภาพนี้นะครับผม ก็ถอดเพลา ล้อออกมานะครับแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับทุกคนก็ใช้ น้ำมันโซล่านะครับล้างนะครับ อันนี้ผมใช้โซล่าล้างประมาณสามรอบนะครับแล้วก็ใช้ น้ำแฟบนะครับล้าง อีกสองรอบนะครับ เพื่อให้น้ำมันมัน หมดนะครับ น้ำมันโซล่าที่เราล้างนะครับให้มันหมดจากฝักเบรกนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ลมเป่านะทุกคน ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับก็ สะอาด ในระดับหนึ่งนะครับผม นะครับแล้วนี่ก็คือฝักเบรกนะครับตัวตั้งเบรกนะครับของสามร้อยหกนะครับทุกคนก็จะสภาพนี้นะครับผม นี่นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสลักนะครับ ฝักเบรกนะครับผมฝั่งขวาก็จะเป็นไอตัว ตั้งเบรกนะครับเป็นกระบอกดันเบรกนะครับผมนี่ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนหลายคนสงสัยว่าตั้งเบรกยังไงนะครับมันก็นี่นะครับเป็น เฟืองนะครับตั้งเหมือนตัวเก่าๆเลยนะครับผมแล้วก็ยาวมาถึง ตัวนี้คือกระบอกยิงเบรกนะครับมันจะเสียบเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมายิงตัวกระบอกดันเบรกตัวนี้นะครับ นี่สภาพแบบนี้นะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสลักนะครับก้ามเบรกนะครับผม แล้วนี่ก็เราก็ ล้าง นะครับแล้วก็ใส่อัดจระบีลูกปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับที่กระทะล้อนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ตีนะครับ ตีบูทเข้าไปนะครับไอซีลเข้าไปนะครับผมแล้วก็อัดจระบีเสริมเข้าไปอีกนะครับจนกว่าจะหมดหนึ่งกระปุกนะครับหนึ่งกระปุก ใหญ่นะครับ นี่ครับแล้วก็ ใส่กระทะเข้าไปนะครับผมถ้าใครดันไม่เข้านะครับก็ให้ติดเครื่องนะครับผมพอเวลาลมหมดเนี่ยมันจะทำให้ ผ้าเบรกมันดันออกมานะครับผมจะทำให้เราดันไม่เข้านะครับผมให้ติดเครื่องลมเต็มนะครับผ้าเบรกมันจะหดเข้าไปนะครับก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมขึ้นแม่แรงนะครับนี่นะครับก็ช่างก็กำลัง ใส่น็อตล้อให้นะครับผม ก็ทำไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับผม นี่นะครับกำลังใส่น็อตล้อนะครับตอนถอดผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับพอดีรีบถอดออกมานะครับ นะครับผมแล้วก็ผมก็ลืมเอาขาตั้งโทรศัพท์นะครับตั้งกล้องมาด้วยนะครับก็เลย ถ่ายได้แค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือกิ๊บนะครับ กิ๊บล็อก นะครับ น็อตเพลาล้อนะครับผม แล้วก็มีน็อต
ทำก็ต้องปั่นให้มันทำดีวะ
ล็อกกิ๊บนะครับประมาณสามตัวนะครับผม ก็อย่าทำหายนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ
เย็นนี้กี่เดือน ไม่เหลือใช่ไหม
ซึ่งมัน หายากนะครับมันน็อต
สี่สี่โมงจัดเลย
เป็นน็อตสั้นนะครับไม่ได้ยาวมากนะครับ
อย่าให้นานกว่านั้น
เพื่อที่จะล็อกกิ๊บนะครับล็อกอ่าน็อต
กูรีบกลับ ก็รีบอะรีบ
เพลาให้มันอยู่มันแน่นนะครับผม
บีบช่างไปในตัวด้วย
ก็ถ้าใครทำก็ ล้างเวลาล้างก็ดูนะครับอย่า
นะพี่จุใช่ไหม ต้อง
ทำหายนะครับผม
เขาเรียกอะไรนะ
ก็คือ
กดดันช่างใช่ไหม
มันหายากสักนิดหนึ่งนะครับ
ไม่งั้นก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
โอเคนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับปกติเลยนะครับแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ
ขี้เกียจวิ่งอยู่
แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่นะครับเพลานะครับผมฝาครอบแล้วก็เป็นเป็นเพลานะครับผม แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับผม
ไม่รวย
น็อตก็อย่าขัน อ่าแน่นมากนะครับเอาแค่
คนมีตังค์
ตึงสุดนะครับตึงสุดกำลังสุดสุดมือนะครับ อย่าไปขันแบบว่าตึงแล้วก็ซ้ำหลายๆรอบนะครับเดี๋ยวน็อตมันจะขาดเอานะครับผม
เป๋า มีเป็นแสนเป็นล้านกลัวอะไรวะ แบงกาโมอ่ะ
อันนี้ก็ใส่ไปคุยกันไปนะครับแซวกันไปนะครับ
ไปไหนพี่
ตามภาษานะ เวลาหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับผม
ซื้อไว้ไม่ได้อะ เดี๋ยวพวกเอาไปหมด
และนี่ก็ช่างกำลังเติมจระบีเข้าไปนะครับก่อนจะปิด
ไม่ให้เว้ย
ฝาครอบลูกยางนะครับเป็นลูกยาง ซีลกันจระบีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม
คันอื่นก็เขาก็ไปซื้อมาใหม่ดิ คันไหนคันคันใครคันมันดิ
ฝาครอบด้านนอกนะครับ
ของของเราเบิกมาเฉพาะของเรา
อันนี้ก็ ยัดไปให้เต็มนะครับจระบียัดไปให้เต็มนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ
เออใช่ ชื่อชื่อเราเบิกของเราไม่เกี่ยว
ก็คือหนึ่งกระปุกก็จะพอดีนะครับกระปุกหนึ่งก็
พวกนั้นจะจะจ่ายเขาก็ต้องเบิกเขาเอง
ใส่ได้ล้อข้างเดียวนะครับผม
จบแล้ว
ก็ เป็น จระบีของอีซูนี่แหละครับผมกระปุกสีขาวนะครับทุกคน
แต่ว่าดก ไม่ดกไม่เข้า
หลายคนก็จะรู้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่
เอ๊ะ
เพลานะครับแล้วก็ขันน็อตนะครับผม
ไม่ดกไม่เข้า
ตัวนี้สำคัญนะครับก็ขันแค่ ตึงในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ อย่าหลวมเกินนะครับระวังล้อมันจะวิ่งแซงล้อหน้านะ
ไม่อะ
ล้อหลังแซงล้อหน้านะครับทุกคน นะครับ
สี่
เยอะ
ยี่เจ็ด
ก็ไล่
ไม่มี
ยี่แปด
นะครับสลับ
ยี่สิบเจ็ดไม่มี
สามสิบสอง
น็อตไปนะครับสลับฝั่งนะครับ
สามสองมีแล้วไม่เอา ยี่สิบเก้ามีแล้วไม่เอา
ยิงซะด้วยนะ
เอาเอาเบอร์อะไรบ้างว่ามา
สามยี่สิบเก้าสามสิบมีแล้ว
ไม่มึงขนลงมาให้หมดเลยเฮียมันดังกูรำคาญ
จริงอยากอยากอยู่เงียบนะ
โอ้โหโดดคอสะพานแม่ง
เคร่ง
โครงเพลงโครงเพลงไม่เก๊เลยเฮียอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นหัวใหญ่อันแล้วหัวไอ้ลูกตัวลูกเป็นหัว
เนี่ยมึงก็มาแฝงแฝงแฝงไว้ในตู้เนี่ยแล้วเก็บไว้ดี รักษาไว้ดีเวลาพี่จะใช้ขึ้นมาจะได้ถามได้ง่าย
เก็บไว้อยู่แล้ว เก็บไว้อยู่แล้วลูกบล็อกขนาดลูกบล็อกนี่ยัง เบอร์ยี่สิบเจ็ดยังหายไปแล้วแล้วไม่รู้ที่ใครแม่งเยอะเลย
โอ้ยบอกกูไม่มีอ่ะ
ครับหลังจากที่ ใส่ น็อตล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็มาเริ่ม ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม พอดีอันนี้ช่วงเวลาที่รอช่างถ่ายน้ำมันเครื่องด้านล่างนะครับผมก็มาเปลี่ยนกรอง ดักน้ำตัวบนนะครับผม กรองโซล่านะครับผม ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับเปิดฝาครอบออกมาตัวนี้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับค่อยๆดึงนะครับ มันจะมีน้ำมันไหลอยู่แล้วก็ ค่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะ หกเลอะเทอะนะครับผม นี่นะครับก็กรองดักน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้สามร้อยหกนะครับก็จะใส่ด้วยกันกับสามยี่ได้นะครับผมเคยใช้สามยี่มาใส่นะครับผม ก็คือสามยี่ สามหกนะครับกรองเท่ากันนะครับผม นี่ก็รหัสนะครับกรอง ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกรองแท้นะครับอีซูนะครับผม นะครับ ก็ แกะออกมานะครับวัดขนาดวัดความสูงความยาวดูก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ทุกครั้งนะครับ ในบางครั้งร้านจัดมาผิดก็มีนะครับผมก็ดูความกว้างนะครับความสูงนะครับ ให้มันเท่ากับตัวเก่านะครับผม นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาดูลูกยางตัวนี้นะครับเนี่ยทุกคนนะ ก็ผมใช้ลูกยางตัวเดิมนะครับตัวเดิมมันจะหนากว่าตัวที่ซื้อมาใหม่นะครับผม นี่นะครับผม ก็ ผมจะใช้ของเก่าติดรถมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็สลับนะครับถอดออกมาก็ใส่ตัวเดิมกลับเข้าไปนะครับ เพราะว่ากองจริงๆจะใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับแต่มันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับเพราะลูกยางมันจะไม่ค่อยกดเพราะลูกยางมันบางนะทุกคน นะครับต้องดู แต่ใส่ถามว่าใส่ได้ไหมได้นะครับ แต่ผมเน้นใช้ลูกยางของของเดิมติดรถจะดีกว่านะครับผม มันจะชัวร์กว่านะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เตรียมใส่นะครับเนี่ยเปิดฝาครอบมาก็ ใส่ปกติใส่กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับผม ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนลูกยางนะครับลูกยาง กระบอกนะครับ ฝานะครับผม นี่ก็เราก็แงะลูกยาง ออกมานะครับ ก็ อาจจะแงะยากสักนิดหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเปลี่ยนทุกครั้งเพราะว่ามันจะ กดแล้วบีบแบนลงไปทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เราใส่เข้าไปนะครับพอเวลาเราถอดออกมาลูกยางตัวนี้มันจะแบนลงนะครับเลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนนะครับทุกคน นะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ส่วนตัวหันตัวหนังสือที่เขาปั๊มตัวหนังสือนะครับ ปั๊มโลโก้ยี่ห้อหรือรหัสนะครับ หงายขึ้นบนนะครับผม เอาไว้ด้านบนนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับ เสร็จแล้วก็กดลงไปนะครับก็ใส่ฝาครอบนะครับไปปกตินะครับผม ตัวนี้มันจะมีแหวนทองแดงบางๆนะครับหนึ่งตัวนะครับ ถามว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับทุกคนนะครับตัวนี้ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวจะใส่นะครับผมแต่ต้องดูนะครับมันจะมีแหวนตัวหนากับแหวนตัวบางนะครับ ผมใช้แหวนตัวบางนะครับผมด้านบนนี้นะครับ พอของเดิมติดรถมามันก็จะเป็นแหวนตัวบางอยู่แล้วนะครับทุกคนนะครับ บางคนเขาก็จะไม่ใส่นะครับก็ถอดออกไปเลยนะครับ ส่วนตัวใส่ไว้นะครับเพราะว่ามันมันมีมาอย่างนี้อ่า เราก็ใส่ นะครับให้มันเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับผมหาเทียบแหวนอยู่นะครับมันมันจะมีแหวนอยู่สองตัวนะครับ มันเป็น ตัวใหม่นะครับผมก็คือต้องเทียบแหวนก่อนนะครับว่ามันมีความบางความหนาไม่เท่ากันนะครับผม ตัวเล็กมันจะหนานะครับตัวใหญ่มันจะบางนะครับทุกคน แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเลย ไม่ยากนะครับตัวนี้ นี่น็อตสั้นนิดเดียวนะครับผม ตัวนี้ก็อย่าขันแน่นนะครับระวังมันเป็นปีเนียมนะครับ ตัวขันเกลียวข้างในด้านในมันจะเป็นปีเนียมนะครับต้องระวังนะครับอย่าขันแน่นเกินนะครับระวังเดี๋ยวมันจะหวานแล้วก็ฝาครอบอาจจะแตกก็ได้นะครับเอาแค่ พอตึงมือนะครับแล้วก็ขอบ ขอบฝาสนิทกันแค่นั้นพอนะครับผมเอาแค่ขอบฝาสนิทก็พอนะครับตึงมือเป็นใช้ได้นะครับทุกคน นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นแรงดูดนะครับ มันจะเป็นแรงดูดนะจะทำให้มันแน่นแน่นเองอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เก็บรายละเอียดเช็ดน้ำมันคราบน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะได้ดูแล้วก็เช็คดูว่ามันซึมหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็เช็คความ เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มาดูช่างถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งไว้นะครับผมนี่นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ สามสิบเอ็ดลิตรนะครับของสามร้อยหกนะ ใช้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดลิตรนะครับผม ตัวนี้ผมก็ใช้ของ อ่าน้ำมันเครื่องเกรดดีสักนิดนึงนะครับผมเพราะที่บริษัทเขาก็ใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะครับผม
นี่นะครับน้ำมันเครื่องทั้งหมดนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ดลิตรนะครับผมสำหรับสามร้อยหกนะครับ
ตัวนี้ก็ไม่ได้ สปอนเซอร์อะไร <laughs> ไม่ได้โฆษณาอะไรนะครับผม
ก็ใช้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดลิตร
ก็คือของเขาก็ นะครับ ต้องยอมรับว่าของเขาดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม และนี่ก็ให้ช่างนะครับถอดกองนะครับมันมีกองกระดาษนะครับสองตัวนะครับ กอง เศษขี้ฝุ่นกับกองดักน้ำนะครับเป็นของน้ำมันเครื่องนะครับ สามร้อยหกนะครับทุกทุกคันจะมีนะครับตั้งแต่สามร้อยหก สามยี่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีกองอยู่สี่ตัวทั้งหมดนะครับของโซล่าสองตัวนะครับของน้ำมันเครื่องมีอยู่สองตัวนะครับ มันจะมีตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับต้องคอยดูดีๆนะครับกองโซล่าก็เช่นกันนะครับตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ
ล้างให้เรียบ
อันนี้ถอดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ กองเหล็กตัวนี้นะครับเขาเรียกกระบอกกระบอกเหล็กนะครับกระบอกครอบกองเหล็กนะฮะ นะครับหลายคนก็เรียกไม่เหมือนกันเรียกกองเหล็กกองเหล็กนะฮะข้างในมันเป็นกองกระดาษนะครับทุกคน นะ เราก็มาล้างให้สะอาดนะครับ ล้างโซล่าเสร็จแล้วเราก็มาลงล้างน้ำแฟบนะครับ ให้สะอาดนะครับเพราะว่ามันจะมีอ่า คราบอ่า ขี้ เหล็กนะครับ ขี้อะไรพวกนี้เศษนะครับเศษ การสึกหรอของเครื่องยนต์นั่นแหละครับ
เห็นไหมกิ๊บ
นะครับล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็ เช็ดให้แห้งนะครับผม
ไอ้เกมเหนือไปเหรอ
ยัง
นึกว่าไปแล้ว
บางคนก็ใช้ลมเป่านะครับเป่าให้แห้งเลยนะครับแล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับผม
เขารอแทงนี่เสร็จแล้วเปล่า อยู่ที่นี่เยอะ
ยอมลีลาเลย อุ้ย
เฮ้ยสปริงอยู่ไหนใส่นิ้วแบบนี้เลย
สปริงก็อยู่อย่างนี้ไม่รู้เนี่ย
เอออย่าให้มันหลุดกันแหละ
อันนี้เราก็ล้างไปคุยไปนะครับ
อยู่
ตามภาษานะครับ
น้ำมันหลุดเลย
ก็สนุกสนุกขำๆกันไปนะครับ แซวกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับทุกคน
สปริงสปริง
นี่คือการ ซ่อมรถการทำอยู่ในอู่เราก็จะ
ร้อนเหมือนเดิม
มีอะไรก็
มึงย้ายลูกยางขอบบนหลุดแล้ว
จะสนุกนะครับจะมันจะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับถ้าเจอช่างดีนะฮะ ถ้าเจอช่างไม่ดีนี่ก็เราก็จะปวดหัวนิดนึงนะครับ
มึงลองถ่ายดูเลย
แต่ส่วนใหญ่ก็จะ
ลูกยางมันนะ
ดีนะครับผม
เนี่ยไว้งั้นแหละเอาลูกยางกันนั่นแหละ
สนิทขนาดนี้
ของเดิมถ้าไม่เอาของเดิมนะมึงหาใหม่มาปิ้นเลย
ตามอู่ค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับก็เสร็จงานก็จะมี
แต่ใส่เที่ยวให้เทียมมันอยู่ปิ้นเรียบ
เรายาปลาปิ้งกันปกตินะครับทุกคนก็เราเป็นคนจัดหานะครับเลี้ยงช่างบ้างอะไรบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครึ่งนึงออกครึ่งนึง
นี่ก็เสร็จแล้วก็ผมก็ใช้ผ้านะครับ
ขับไปเที่ยวนึงก็มาเติม
ผ้า ซับน้ำให้แห้งนะครับผม
ขนาดนั้นเลยเลย เดียวเดียวเนี่ยนะหมดเลยเลย จะกินขนาดนั้น
เนอะ รองเท้าจอด
อันนี้อย่าให้น้ำมันเหลืออยู่ด้านในนะครับทุกคนนะครับถ้าให้ดีใช้ลมเป่านะครับ
เติมนิดเดียวเองอ่ะ
นี่นะครับก็เช็ด
สะอาดหมดจด
น็อต น็อตตัวยาวตรงนี้นะครับ
ยังยังมีรอยดำๆอยู่เอาวินเจียมาขัด
น็อตขันล็อกนะครับ
เออว่ะ
ก็ทำความสะอาดทุกตัวนะครับ
ว่าขนาด
ก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปนะครับผม
ตายไว้ด้วย
รถเราขับ
แหละ
เองนะครับเราก็ดูแลให้มันดีนะครับผม มันจะได้ไม่มีปัญหาตาม
เอาเวฟ
ทางนะครับ <laughs> ถ้ามันมีน้ำเข้าไปมันจะเป็น
ไม่ได้ใช้ได้ลมเป่า
น้ำมันเครื่องมันจะเป็นสีขาวนะมันจะขาวเลยนะครับทุกคน
เออว่ะ
ไม่ว่าจะเข้าน้อยมากเข้าน้อยนะครับมันจะขุ่นไปเลยนะครับทุกคน นะครับ อันนี้ก็คือกองกระดาษนะครับกองตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับผม นี่นะครับรหัส ก็ประมาณนี้นะครับ มา แล้วก็ให้ช่างใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับทุกคน นี่นะ สภาพ <laughs> ก็จะเละๆหน่อยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ให้ช่างมาเปลี่ยนกองดักน้ำตัวล่างนะครับกองโซล่านะครับผม ตัวนี้ก็คือมันแน่นนะครับที่ใช้ปลาคีบ
มือหมุนไปแล้วมั้ง
เราใช้ปลาคีบ
ถึงเปี้ยอีก
ตัวนี้ ก็คือเราอย่าคีบแรงนะครับ
อันนี้เป็น ขอบยังไม่แต่
คีบแค่มันจะมี
แล้วมันดันขอบอย่างเดียว
อืมล้างล้าง
ตัวล็อก ของมันนะครับผมก็คือ
มันดูด
แค่แค่ดันขอบ พลาสติกตัวนี้นะครับอย่าไปหนีบแรงนะครับทุกคนมันกรอบนะ
สุดๆอะ
นะครับ
ลูกยางมันใส่ลำบากลูกยางมันจะไม่เข้า
แค่คีบแค่พอขันได้นะครับ
ที่ไหมนี่มันไอ้นี่ลูกยางอย่างเดียว
เพราะว่าเราใช้มือบิดแล้วมันลื่นนะครับทุกคนมันก็จะไม่มีแรงบิดนะครับ
คือว่าไอ้ลูกยางตัวเนี้ย
อืม
มันไม่เข้า
เราก็ใช้ใช้
คราวที่
คือติดลูกยาง
ตัวประคีบนะครับหรือถ้าใครมีโซ่นะครับก็ขันได้นะครับ
คราวที่แล้วก็ติดลูกยาง
หรือไม่ก็ใช้ ตัว กระดาษทรายจับแล้วก็ขันก็ได้นะครับทุกคนนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับถอดออกมาก็ ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ
เข้ามันเข้า ก็เสียบไปแค่นั้น
ตัวนี้ของผมที่กระบอกมันสะอาดนะครับทุกคนมันไม่ได้ว่าสกปรกนะครับดูแล้วมันไม่มีคราบตะกอนติดนะครับแต่ถ้ามีคราบมีอะไรติดด้านในก็
อันนี้ลูกยาง
ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับก็จะดีที่สุดนะครับผม ส่วนตัวนี้ผมก็
สบาย
ถอดออกมาแล้วก็
ลูกยาง
เอามือล้วงดูแล้วเช็คแล้วนะครับว่ามันไม่มีคราบติดนะครับก็เลยใส่กลับเข้าไปเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเราก็มาใส่น้ำมันเครื่องนะครับทุกคนก็เติม มันน้ำมันเครื่องนะครับสามสิบเอ็ดลิตรนะครับผม
ไม่มีครับ ไม่พอครับ
ก็ วิธีเติมนี่แล้วแต่ความสามารถของ ส่วนบุคคลนะครับผม ถ้าใคร
น็อตใส่ตะกร้าหน้า
มือไม้สั่นก็ใช้กรวยนะครับผมถ้าใครแบบว่า
มาใส่ไหม
สั่นสักนิดนึงนะครับผมหรือลมแรงนะครับอันนี้ผมลมแรงนะแต่คือมือผมไม่ได้สั่นนะครับผมผมก็ ค่อยๆเทลงไปเลยก็คือต้องเอียงท่าแบนนะครับ นะครับเท ค่อยๆนะครับค่อยๆเทนะครับกะระยะให้มันตรงรูนะ <laughs> แล้วก็เทลงไปเลยนะครับผม ก็บางครั้งก็มีพลาดบ้างนะครับ แต่รอบนี้ไม่พลาดนะครับทุกคนนะ ขอคุยสักนิดหนึ่งนะครับผม
ลมแรงอีก
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น้ำมันเครื่องหนึ่งแกลลอนจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ เอ่อ หกลิตรนะครับผม หนึ่งแกลลอนจะมีทั้งหกทั้งหมดหกลิตรนะครับมีขวดเล็กหนึ่งลิตรนะครับผมขวดใหญ่ห้าลิตรนะครับ แกลลอนนะครับเรียกเป็นแกลลอนผมเรียกเป็นขวดนะทุกคน <laughs> โอเคนะครับก็ เทไปให้หมดเลยนะครับผมสามสิบเอ็ดลิตรนะ ย้ำว่าสามสิบเอ็ดลิตรนะครับผม เทแกลลอนใหญ่แล้วเราก็มาเทแกลลอนหนึ่งลิตรนะครับ ก็ไล่เติมจนกว่าจะครบนะครับทุกคน เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็ เดี๋ยวไปดึงอ่า เหล็กวัดดูนะครับว่ามันตรงไหมนะครับมันจะตรงรู
ครับแล้วก
นะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับทุกคน
็ เข้ามาดูไอตัวไม้วัดตัวนี้นะครับผมนะครับเติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วเราก็ดึงไม้วัดตัวนี้นะครับ อ่าอยู่ใต้ล้อข้างซ้ายนะครับถ้าเป็นสามร้อยหกนะครับผม ใต้ล้อหน้าข้างซ้ายนะครับมุดเข้ามานะครับเราก็จะดึงนะครับผม ดึงมาเช็ค ที่เหล็กวัดนะครับ นี่นะครับที่เหล็กวัดนะครับมันจะมีรูอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งสองนะครับทุกคนก็ เป็นรูที่สองนะอ่า ก็ดูน้ำมันน้ำมันจะมาใสนะครับต้องสังเกตดูดีๆนะครับแค่รูนี้นะครับทุกคน นะครับผมครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับอ่าสำหรับการอ่า เปลี่ยนซีลและก็ถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับวันนี้นะครับผม นะครับก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วผมจะ พยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย